今日の虫取り楽しかったの。で、あれからどのくらい捕まえられたんじゃ？
今日の虫取りการจับแมลงวันนี้楽しかったのสนุกมากเลยเนาะであれからจากนั้นどのくらい捕まえられたんじゃสามารถที่จับได้ประมาณเท่าไหร่กันล่ะ
数はわからないけど、和子姉さんが図鑑にしてくれたぞ。
数はわからないけどจำนวนน่ะไม่รู้เหมือนกันนะคาซึโกะเนะซังอะแต่คุณพี่คาซึโกะเนี่ย図鑑にしてくれたぞทำเป็น図鑑ให้ด้วยแหละ
おお、昆虫ラブの和子ちゃんじゃな。
อ๋อคอนจูราบุโนะคาซึโกะจังจะนะก็คือคาซึโกะจังที่ love พวกแมลงใช่ไหม
なかなか愉快なお姉さんじゃろう。村の自然を研究している学生さんじゃ。
อ่ะนักศึกษา <laughs> จริงเหรอなかなか愉快なお姉さんじゃろเป็นพี่สาวที่น่าสนุกน่าเพลิดเพลินใช่ไหม村の自然を研究している学生さんじゃเป็นนักศึกษาที่ทำการวิจัยธรรมชาติของหมู่บ้านนี้พี่คนนั้นเป็นนักศึกษาเหรอเนี่ย <laughs> ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
キャラ変わりすぎで怖かったぞ。
ใช่ใช่ใช่แค่ละคาวาอิซิเดโคคัตโตคือ character มันอยู่ๆมันก็เปลี่ยนเยอะไปอ่ะน่ากลัวมากเลยนะจะบอกให้
<laughs> 気をつけろよ、しんのすけ。和子ちゃん昔はブイブイ言わせてたらしいからのう。
นึกแล้วจากนามสกุลน่ะรู้เลยว่าต้องบุยบุยวาเซเตตะแน่ๆเคียวสเกะโรชินโนสเกะระวังตัวไว้ด้วยนะชินโนสเกะคาซึโกจังเนี่ย昔はブイブイ言わせていたかららしいからの昔からブイブイคนไทยไม่น่าจะ get ให้เพื่อนๆจินตนาการบุยบุยก็คือการบิดคันเร่งมอไซค์ครับพอจินตนาการได้ยัง昔はブイブイ言わせていたらしいからの image ก็จะประมาณว่าคาสุโกจังเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบิดคันเร่งแบบบึ้นๆนะประมาณนั้นจะบอกว่าเด็กแว้นก็ไม่ใช่สกอยก็ไม่เชิง <laughs> ที่แน่ๆก็คือบุยบุยสื่อถึงมันก็พอควรมันน่าจะดุดันหรือว่าซ่าพอควรหรือว่าพอควรโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคนไทยเก็ตนะไม่รู้ว่าแว้นหรือสกอยแหละที่แน่ๆก็คือบุยบุยอิวาเซติตะ
ブリブリ？
บูดีบูดีจาเน่มันจะมาบูดีบูดีอีหยัง <laughs> บูดีบูดีนะมันก้นของนายบอกว่าบุยบุยมาบูดีบูดีอีก
いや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 、ブリブリじゃなくてブイブイじゃ。
<laughs> เด็กมันไม่รู้มันไม่น่าจะรู้ความแตกต่างนะ
ブイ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 。
มันไม่ใช่บุยบุย อย่างนั้น หาเรื่องเอาบุยบุยไปติดเลทจนได้ ชินจังเอ้ย
そうじゃそうじゃ、ブイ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 。
พอๆกันเลยตาแก <laughs> พี่ดิวว่าชินจังที่มันนิสัยแบบนี้เป็นเพราะกินโนสเกะนี่แหละ รู้เลยใช่แน่ๆ พอๆกันอะนิสัยอะ
じいさん、遊んでねえでそろそろ帰るど。
じいさん遊んでねでそろそろ帰るど。じいさんมัวแต่เล่นอยู่กลับได้แล้ว
あ、いかんいかん。もうこんな時間か。
อีก้างอีก้างไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโมคนนาจิกังกะเวลานี้แล้วเหรอเจ้าตัวอีก้างอีก้างเนี่ยคนสูงวัยเขาใช้กันนะเพื่อนๆไม่ต้องเอาไปใช้นะครับ
あら、お帰りですか。
อุ๊ยกลับแล้วหรือ
しんちゃん、みさえさん、また明日ね。
ชินจังมีไซซังพวกนี้อีกนะเพื่อนๆสังเกตนะตอนที่มีไซซึ่งคุยกับ คุณปู่คุณย่าเนี่ยเขาจะใช้รูปสุภาพมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการคุยกับผู้ใหญ่อะเนาะ ถ้าคุยกับพ่อแม่ของตัวเองหรือถ้ามีใส่คุยกับพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยจะไม่ได้ใช้รูปสุภาพขนาดนี้นะแต่เป็นเพราะคุยกับพ่อแม่ของสามีเขาก็เลยจะใช้รูปสุภาพนะครับเช่นเมื่อกี้โอไคดิเดสกาอะไรเงี้ยจะกลับแล้วเหรอคะอารมณ์ประมาณนั้น
しんのすけ、明日もじいちゃんとたくさん遊ぶぞい。
ชินโนสเกะอาชิตะโมพรุ่งนี้ก็ จิจันโตทักษะอาโซบุโซย ก็เล่นกับ คุณปูเนี่ยเยอะๆกันอีกนะ
ほほい。
โหโหย นี่มันคือให้ใช่ไหมเนี่ย ฮ่าฮ่าโหโหยเพราะว่าชินจังเนี่ยเขาชอบ สลับฮะกับโฮไง เช่นฮาตาเกะก็จะเป็นโฮตาเกะนั่นแหละนิสัยของเขาอะ
おやすみなさい。お気をつけて。
โอยาสุมินาไซโอเคียวสเกเตะขอให้ระมัดระวัง
ほら、しんちゃんも歯磨きして寝なさい。
โฮลาชินจังโมชินจังก็ฮามิกากิสเตเนนาไซฮามิกากิแปรงฟันเนนาไซไปนอนได้แล้ว夜の過ごし方วิธีการใช้ชีวิตตอนกลางคืนเอ้าจริงเหรอ เราแอบหนีตอนกลางคืนได้ด้วยเหรอ夜はกลางคืนเนี่ย行けるところが限られますがมันถูกจำกัดนะสถานที่ที่เราไปได้ตอนกลางคืนอ่ะ夜にしか見つけられない生き物もいるかもしれませんแต่มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เราจะสามารถเจอได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นก็ได้นะ โอ้โห 布団の上で A を押せばถ้าไปที่ฟุตองฟุตองก็คือที่นอนที่เขาปูพื้นนะครับเนี่ยเขาจะเรียกฟุตองญี่ปุ่นเขาจะนอนแบบปูพื้นนะแบบญี่ปุ่นเนาะสไตล์ญี่ปุ่นนะครับそのまま朝まで眠ることもできますถ้าเราไปกดปุ่ม A บนฟุตองที่นอนปูพื้นเนี่ย เราก็จะนอนถึงเช้าได้เลยโอเค
ほい。
แม่ โอเค